ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 567 เจียงเฟิงหยางถูกกดดัน คืนนั้นเมื่อฮูหยินหลงได้ยินว่าเจียงเฟิงหยางไปที่ห้องของอนุทันทีที่กลับมาที่จวนก็เกรี้ยวกราดจนขว้างปาถ้วยไปหลายใบ หากมีสิ่งใดที่ฮูหยินหลงไม่มั่นใจสิ่งนั้นก็คือนางไม่สามารถให้กำเนิดลูกชายคนโตให้เจียงเฟิงหยางได้ อย่างไรก็ตามแม้สกุลเจียงจะไม่มีบุตรชายคนโตจากภรรยาเอกแต่กลับมีจากอนุถึง3คน ปีศาจจิ้งจอกเหล่านั้นมักจะฉกบุรุษของนางไปเพราะมีลูกชายให้เจียงเฟิงหยางฮูหยินหลงโกรธเสียจนอึดอัดในอกขึ้นมา แม่นมเจ้าไปบอกนายท่านโรคเก่าของข้ากำเริบอีกแล้วฮูหยินหลงสั่ง แม่นมเฒ่าไม่เอ่ยสิ่งใดเพียงแต่ไปทำตามคำสั่ง เจียงเฟิงหยางเห็นแก่เส้นสายของสกุลหลงขอแค่เพียงฮูหยินหลงป่วยเขาจะกลับมาเรือนหลักแต่โดยดี เจียงเฟิงหยางกลับมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เขาเอ่ยนิ่งๆป่วยแล้วก็เชิญท่านหมอมาข้าไม่ใช่ท่านหมอหรือว่าข้ากลับมาแล้วเจ้าจะดีขึ้น ฮูหยินหลงนอนอยู่บนเตียงท่าทีอ่อนแอเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ข้าทำอันใดให้ท่านไม่พอใจ ท่านถึงเกลียดชังข้าเพียงนี้หากรู้ว่าจะมีวันนี้ตอนนั้นข้าไม่ควรแต่งกับท่านเลยจริงๆข้าจะได้ไม่ถลำลึก และท้ายที่สุดยังถูกท่านเกลียดอีก เจ้าพูดเหลวไหลอันใดกัน สีหน้าของเจียงเฟิงหยางไม่น่าดูขึ้นมาเจ้ารู้หรือไม่ว่าวันนี้ข้าต้องเผชิญความยากลำบากเพียงใด เรื่องหน้าที่ราชการเหตุใดท่านต้องเอามาลงกับข้าดวงตาของฮูหยินหลงเปลี่ยนเป็นแดงก่ำ หากไม่ใช่พระเจ้าไปล่วงเกินลู่อี้ข้าจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากอย่างวันนี้หรือไม่เจียงเฟิงหยางเอ่ยในที่สุดข้าก็ปีนป่ายขึ้นไปเป็นถึงรองผู้บัญชาการศาลต้าหลีเดิมที่ข้าอยู่เหนือกว่าลู่อี้แต่ตอนนี้กลับดีนักลู่อี้ตามข้าทันในระยะเวลาสั้นๆทั้งยังได้รับความไว้วางใจจากเบื้องบนนี้ไม่นับเป็นอันใดหรอก แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนนี้เวลาข้าอยู่ที่ศาลต้าหลีข้าถูกขัดแข้งขัดขาตลอดไม่เหลือแม้กระทั่งอำนาจในมือแล้ว เห็นเจ้ากับจือเอ๋อยังดูสุขสบายเรื่องสาวใช้ผู้นั้นคงจัดการเรียบร้อยแล้วกระมังพวกเจ้าคิดว่าเรื่องนี้จบสิ้นแล้วหรือตามความเข้าใจของข้าที่รู้จักลู่อี้เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน เมื่อนึกถึงวิธีการที่ลู่อี้ใช้ไต่สวนนักโทษและคดีมากมายที่เขาจัดการตลอดหลายวันมานี้มีอันใดที่ไม่ยุ่งยากเป็นพิเศษบ้าง มีเพียงสตรีโง่เขลาสองคนนี้เท่านั้นที่หาญกล้าเข้าไปยุ่งกับคนที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาเช่นนั้น ฮูหยินหลงไม่สนใจที่จะแสร้งทำเป็นป่วยอีกต่อไป นางลุกขึ้นมาจากเตียง เหตุใดจะยังไม่จบลูกสาวของเขาก็ไม่ได้เป็นอันใดร้ายแรงแค่เพียงเรื่องทะเลาะเบาะแว้งระหว่างเด็กๆเท่านั้นจือเอ๋อก็รู้ความผิดของตนแล้ว เขายังจะกำนางไม่ปล่อยอีกหรือ เจ้าไม่ได้ป่วยอันใดนี่เอาอย่างนี้เถอะข้าจะไปพักผ่อนที่เรือนอนุสาม เจ้าอยากทำอันใดก็ทำเจียงเฟิงหยางเดินออกไปแล้ว ฮูหยินหลงยิ่งคิดยิ่งกังวล บัดนี้นางไม่ได้สนใจแล้วว่าบุรุษของนางจะถูกปีศาจจิ้งจอกยั่วยวนไปหรือไม่ทั้งหมดที่วุ่นวายอยู่ในสมองนางมีเพียงเรื่องของลูกสาวเท่านั้น ลู่จืออวินยุ่งเป็นอย่างมากเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นไม่มีผลต่อนางมากนัก ถึงอย่างไรนางก็ไม่มีเวลาไปเล่นกับเจียงจือเมื่อนางได้ยินชื่อของเจียงจืออีกครั้งก็เห็นว่าอีกฝ่ายกำลังพูดคุยเรื่องแต่งงานแล้ว เจ้าคิดว่าสกุลใดฉินเหลียนเอ่ยถาม ฉินเหลียนหรือก็คือบุตรสาวขุนนางจากกรมพระคลัง ครั้งก่อนนางก็ไปยังเรือนพักผ่อนบนภูเขาเช่นกันแต่นางอยู่กับเมิ่งหานเยเว่เหมยเขียวม้าไม้ไผ่ของนางโดยตลอด จึงไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับลู่จือหวินมากนัก อย่างไรก็ตามหลังจากกลับมาแล้วฉินเหลียนต้องการซื้อเสื้อผ้าจากหอซือเป่าชุดหนึ่งด้วยตำแหน่งของบิดา นางยังไม่สามารถซื้อสิ่งใดจากหอซือเป่าได้เป็นการชั่วคราวขณะนั้นก็ได้พบกับลู่จืออวินเข้าพอดี นับจากนั้นเป็นต้นมาฉินเหลียนจึงกลายมาเป็นสหายของลู่จืออวิน ไม่รู้สิลู่จืออวินสั่นหัวเบาๆฉู่จี้ซิวจากจวนฉู่กัวกงฉินเหลียนเอ่ยคุณชายทั้งสี่แห่งเมืองหลวงจนถึงตอนนี้ก็เหลือเพียง2คนแล้วที่ยังว่างอยู่ จวนกัวกงหรือเช่นนั้นก็ดีมากนะสิลู่จืออวินเอ่ย เจ้าไม่รู้ว่าฉู่จี้ซิวผู้นี้มีนิสัยเช่นไรใช่หรือไม่ฉินเหลียนอธิบายให้ฟังกินดื่มเที่ยวเล่นหอนางลมย่าสรานรมคือที่ประจำของเขาไม่เพียงเท่านั้นอนุเรือนหลังของเขาหากไม่ถึง20ก็มีไม่น้อยกว่า15คนแน่ๆบุรุษที่ยังไม่แต่งงานแต่กลับมีอนุเล็กๆในเรือนหลังมากมายถึงเพียงนั้นจะมีบุตรสาวสกุลผู้ดีสกุลใดยอมรับได้ ดังนั้นจึงไม่ได้พูดคุยเรื่องแต่งงานเสียทีสกุลเจียงนั่นก็ไม่รู้ว่าคิดอันใดอยู่ถึงได้กล้าให้ลูกสาวไปแต่งงานกับคนเช่นนั้น เช่นนั้นก็ดี จะได้มีคนดูแลนางลู่จืออวินเอ่ย หากคุยเรื่องแต่งงานแล้ว นางคงไม่ออกมาทำร้ายผู้อื่นอีกกระมัง เรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นข้าก็ได้ยินมาแล้วฉินเหลียนเอ่ยถึงแม้ข่าวจะไม่แพร่ออกไปทว่าทุกคนก็ล้วนรับรู้โดยทั่วกัน จวนฉู่กัวกงยินดีแต่งแม่นางเช่นนั้นมาเป็นสะใภ้ คิดว่าจะต้องถูกบังคับเป็นแน่ อย่างไรก็เป็นความจริงที่ไม่มีสตรีใดต้องการแต่งงานกับฉู่จี้ซิวผู้นั้น ลู่จืออวินส่งเสื้อผ้าที่ทำเสร็จแล้วให้ฉินเหลียนเจ้าว่าเสื้อผ้าชุดนี้เป็นอย่างไร งดงามยิ่งนักฉินเหลียนชอบมันจนไม่อยากปล่อยมือ อีกไม่นานเจ้าก็ใกล้จะเข้าพิธีปักปิ่นแล้วนี่เป็นของขวัญให้เจ้าวันนั้นก็ใส่มันเถอะ ฉินเหลียนเข้าไปกอดลู่จืออวินเหตุใดข้าไม่รู้จักเจ้าให้เร็วกว่านี้นะนับแต่นี้ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแล้ว ลู่จืออวินถูกอีกฝ่ายกอดรัดจนแทบหายใจไม่ออก ฟางเหยาเดินเข้ามาจากข้างนอกหญิงเย็บปักหลายคนต่างเข้าไปรุมล้อมนางและเอ่ยแสดงความยินดี ฉินเหลียนเห็นคนเริ่มมามากขึ้นก็ไม่อาจอยู่รบกวนลู่จืออวินต่อได้ จึงบอกว่าตนต้องไปก่อนแล้ว ฟางเหยาเห็นฉินเหลียนไปแล้วจึงเอ่ยขึ้นน้องหญิงจืออวินมีสหายมากมายจริง ขอเพียงแค่เป็นมนุษย์ ล้วนต้องมีสหายที่ดีสักสองสามคน ลู่จืออวินยิ้มบางๆ พี่หญิงฟางเหยาท่านสามารถเป็นสหายกับชิงเหอจวินจู่ได้นั่นหมายความว่าท่านมีความสามารถยิ่งกว่า หญิงเย็บปักข้างๆเอ่ยจบก็ปลายตามองลู่จวืออวินด้วยสีหน้าลำพองใจ ลู่จืออวินเลิกคิ้วขึ้น ชิงเหอจวินจู่ ดูเหมือนนางจะเคยได้ยินชื่อของคนผู้นี้ ชิงเหอจวินจู่เป็นธิดาขององค์หญิงใหญ่ หญิงเย็บปักเอ่ยขึ้น นางกับพี่หญิงฟางของพวกเราเป็นสหายกัน ครั้งนี้นางเชิญคณะงิ้วมาและขอให้พี่หญิงฟางเหยาไปชมงิ้วด้วยกันเชียวนะ พี่หญิงฟางเหยามีเวลาว่างหรือ ลู่จืออวินเอ่ยถามซ่งกูกูดูเหมือนจะมอบหมายให้ท่านรับผิดชอบชุดพิธีการของจงอ๋อง ฟางเหยาลังเลใจไปครู่หนึ่ง ใช้เวลาเพียงครึ่งวันคงไม่เป็นไรกระมัง บางทีอาจเป็นเช่นนั้น อย่างไรเสียนี่ก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่ใช่กงการอันใดของข้าหากท่านคิดว่าล่าช้านิดหน่อยไม่เป็นไร แน่นอนว่าย่อมไม่เป็นไร ลู่จืออวินเอ่ย แต่ข้าขอเตือนท่านอารมณ์ของจงอ๋องไม่ได้ดีนัก หากทำให้งานของเขาล่าช้าหอซือเป่าของเราต้องมีปัญหาแน่ พี่หญิงฟางเหยาไตร่ตรองดูเถิด หญิงเย็บปักหลายคนนั้นไม่กล้าเอ่ยอะไรออกมาอีก ฟางเหยามีสัมพันธไมตรีกับชิงเหอจวินจูผู้อื่นย่อมยินดีที่จะสนับสนุนนางและเอ่ยคำป้อยเอาใจ อย่างไรก็ตามหากนางทำอะไรที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อ ความมั่นคงของหอซือเป่าสายตาที่ทุกคนมองนางย่อมเปลี่ยนไป สีหน้าฟางเหยาแข็งค้าง แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำถึงตอนนั้นข้าจะบอกกล่าวกับจวินจู่จวินจู่ดีถึงเพียงนั้นจะต้องไม่ตำหนิอันใดเป็นแน่ แม่นางจืออวินท่านเจ้าหอเรียกหา มีคนร้องเรียกขึ้นมา ลู่จืออวินลุกขึ้นพร้อมกับตัวอย่างงานปักที่เพิ่งปักใหม่ ฟางเหยามองตามหลังลู่จืออวินสายตาของนางเต็มไปด้วยความริษยา คนบางคนเกิดมาเพื่อทำให้คนอิจฉาฟางเหยาไม่รู้ว่าเหตุใดตนจึงริษยานางยิ่งนัก ทว่าเมื่อเห็นลู่จืออวินมีชีวิตที่ดีเช่นนั้น นางก็ไม่อาจข่มความคิดชั่วร้ายในใจไว้ได้ ต้องมีสักวันนางจะปีนป่ายขึ้นไปให้สูงกว่าลู่จืออวินและทำให้อีกฝ่ายต้องยอมค้อมคำนับ พี่หญิงฟางเหยาท่าน ท่านไม่สบายหรือ หญิงเย็บปักที่อยู่ข้างๆ นางสั่นไปทั้งตัว สีหน้าพี่หญิงฟางเหยาน่ากลัวยิ่งนัก ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 568 อาจารย์เหวินกลับมายังเมืองหลวง เหวินอวีเซวีนกลับมายังเมืองหลวงแล้วเขาเข้าไปอยู่ในสำนักบัณฑิตเซิ่งซื่อ ลู่เฉาอวีและมู่เจิ้งหานจึงติดตามไปศึกษาที่สำนักบัณฑิตเซิ่งซื่อด้วย เมื่อเทียบกับสำนักบัณฑิตอื่นๆในเมืองหลวงแล้วสำนักบัณฑิตแห่งนี้ชื่อเสียงไม่โด่งดังมากนัก อีกทั้งยังรับลูกศิษย์ไม่มากเพียงไม่นานลู่เฉาอวีก็พบความแตกต่างในสถานที่แห่งนี้ อาจารย์ของที่นี่ล้วนแต่เป็นขุนนางอาวุโสที่เกษียณออกจากราชสำนักมีสอนวิชาว่าด้วยการราชการต่างๆอย่างเช่นเรื่องหกกรมหากอยากเรียนก็สามารถเรียนการทำงานของทั้งหกกรมได้อีกทั้งยังมีท่านอาจารย์ผู้เก่งกาจอีกหนึ่งท่านกล่าวกันว่าเขาสามารถใช้ฝีปากของเขาทำให้ศัตรูยอมถอยทัพกลับไปได้ยิ่งไปกว่านั้นยังเคยถูกส่งไปเป็นราชทูตในต่างแดนและทำให้รัชทายาทของอีกฝ่ายต้องอาเจียนเป็นโลหิต ท้ายที่สุดก็สามารถหลบหนีมาได้โดยไร้ร่องรอย เมื่อมู่ซือวิฟังลู่เฉาอวี่เล่าจบนางก็หันไปมองลู่อี้ที่นั่งอยู่ตรงข้ามเหตุใดข้ารู้สึกว่าสำนักบัณฑิตนี้เตรียมการไว้เพื่อใครบางคน เตรียมการไว้ให้องค์รัชทายาทลู่อี้กล่าวนิ่งๆเวินอวีเซวีนเป็นพรรคพวกขององค์รัชทายาท เช่นนั้น น้องหานกับเฉาอวีไปสำนักบัณฑิตแห่งนั้นจะไม่ถูกดึงไปเป็นฝ่ายขององค์รัชทายาทหรือ มู่ซือวิไม่อยากให้พวกเขามีส่วนร่วมในการชิงดีเช่นเด่นของแต่ละฝ่ายตั้งแต่ยังเยาว์เช่นนี้ องค์รัชทายาทและองค์ชายรองกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดหากเขารอจนถึงตอนที่เฉาอวีและน้องหานอยู่ในการศึกษาขั้นปลายเกรงว่าคงไม่ทันการลู่อี้ยิ้มบาง หาหะ มู่ซือวิเข้าใจแล้ว องค์รัชทายาทยังไม่อาจตัดสินพระทัยได้ในตอนนี้ ลู่เฉาอวีและมู่เจิ้งหานเป็นลูกนกที่เพิ่งหัดบินกว่าพวกเขาจะสอบผ่านองค์รัชทายาทในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ใดแล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นต้องตีตนไปก่อนไข้ ไม่ว่าอย่างไรท่านอาจารย์เหวินก็สั่งสอนน้องหานและเฉาอวีมา หากมีเวลาต้องเชิญเขามาทานข้าวสักมื้อมู่ซือวี่เอ่ย ได้ มู่ซือวี่ผลักน้ำแกงปลาออกไปแล้วเอ่ยกับจือซูปลาวันนี้ไม่ใช่ปลาสดใช่หรือไม่ ไม่นะเจ้ากะจือซูเอ่ยบ่าวรับใช้รู้ว่าฮูหยินรอบรู้เรื่องอาหารไม่กล้านำวัตถุดิบไม่ดีมาหลอกเจ้านายอย่างแน่นอนเจ้ากะ เหตุใดข้าจึงรู้สึกคาวนักมู่ซือวี่ปิดปากตนสีหน้าดูผืดผอม ลู่อี้วางตะเกียบลงแล้วเอ่ยกับจือซู เชิญท่านหมอมาตรวจอาการฮูหยิน มีเรื่องอะไรหรือมู่ซือวี่สับสนงุนงงข้าเพียงแค่คิดว่าน้ำแกงปลานี้ไม่น่าอร่อยเท่านั้นไม่จำเป็นต้องตรวจกระมัง ท่านแม่ปลานี้ไม่คาวเลยนะเจ้าคะลู่จืออวินเอ่ยขึ้นตรวจอาการดูก่อนเถิด ก่อนหน้านี้ความอยากอาหารของท่านก็เปลี่ยนไปเช่นกัน จากนั้นท่านก็มีเสี่ยวชิงเอ๋อจำไม่ได้หรือ มู่ซืออวี จือเยเวียนกระซิบข้างหูของมู่ซือวีรอบเดือนของฮูหยินเคลื่อนไป10 วันแล้วเจ้าค่ะ สายตาของมู่ซือวีเต็มไปด้วยความประหลาดใจคงไม่ใช่กระมัง ลู่จือชิงกระโดดลงมาจากเก้าอี้ตัวเล็ก แม่นมข้างๆคว้านางไว้ทันพอดิบพอดี ท่านแม่อุ้ม อยากให้ท่านแม่อุ้มลู่จือชิงแสดงท่าทีออดอ้อนออกมา มู่ซือวีเอื้อมมือออกไปรับนางมา ทว่าลู่อี้อุ้มลู่จือชิงขึ้นมาแล้วเอ่ยก่อนสาวน้อยคนนี้ไม่รู้จักหนักเบาอย่าเพิ่งอุ้มนางให้ท่านหมอมาตรวจแล้วฟังก่อนว่าเขาว่าอย่างไร ไม่นานท่านหมอก็มาถึงเป็นดังที่ทุกคนคาดไว้มู่ซือวิตั้งครรภ์อีกครั้งแล้ว นางมองฝาแฝดและลู่จือชิงที่อยู่ตรงหน้าจากนั้นจึงคิดถึงเด็กในท้องแก้มของนางแดงก่ำด้วยความเขินอาย เอาละ แม่ของพวกเจ้าต้องการการพักผ่อนพวกเจ้ากลับไปที่ห้องเถอะ ลู่อี้เห็นสีหน้าเช่นนั้นของภรรยาก็รู้ว่านางกระดากอายแล้ว ดังนั้นเขาจึงไล่เด็กๆออกไปเพื่อไม่ให้นางทำตัวไม่ถูก หลังจากเด็กทั้งหลายออกไปแล้วมู่ซืออวี่พลันหยิกแขนลู่อี้ล้วนต้องโทษท่านเฉาอวีและเสี่ยวอวินเอ๋อโตป่านนี้แล้วข้ายังตั้งท้องอีกคนอีกผู้อื่นจะไม่หัวเราะเอาหรือ มีอันใดให้น่าขบขันกันฮูหยินของเราอ่อนเยาว์เพียงนี้ มีอีกสักสองสามคนก็ไม่เป็นปัญหา แน่นอนว่าข้าจะไม่ให้เจ้าเหนื่อยถึงเพียงนั้น คนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้ว มู่ซือวิลูบท้องของนางแล้วเอ่ยขึ้นยามเสี่ยวชิงเอ๋อเกิดมาท่านไม่อยู่เด็กคนนี้นับว่าโชคดีแล้วอย่างน้อยก็จะมีพ่ออยู่ข้างๆลู่อี้กอดมู่ซือวิไว้แล้วเอ่ยว่าภายหน้าพวกเราจะไม่แยกจากกันอีกแล้ว มู่ซือวินึกไม่ถึงว่าตนจะตั้งครรภ์อีกครั้งตอนที่เสี่ยวชิงเอ๋อเกือบครบ3 ขวบเมื่อก่อนไม่รู้ นางจึงไม่คิดสิ่งใดทั้งสิ้นตอนนี้รู้แล้ว นางจึงต้องระมัดระวังไปเสียทุกสิ่งไม่กล้ากระโดดโลดเต้นเหมือนเมื่อก่อน แม้กระทั่งยามก้าวลงจากรถม้า ทว่ายังดีที่ตอนนี้กิจการของนางเริ่มเข้าที่เข้าทางจึงไม่มีอะไรให้ต้องกังวล เรือนกรุ่นฝันมีเฟิงเจิงคอยดูแลรีสอร์ทมีเจียงอีเมิ่งคอยดูแลทั้งสองคนเป็นมือขวาของนาง กล่าวมาถึงตรงนี้ยังต้องเอ่ยถึงสวนสนุกที่เมืองฮู่เป่ยเจิ้งซัววีเป็นคนคอยดูแลที่นั่นอีกฝ่ายจะส่งตั๋วเงินมาให้เป็นระยะ ฮูหยินลู่หญิงชราคนหนึ่งเดินมาจากฝั่งตรงข้าม มู่ซืออวีมองนางท้ายที่สุดจึงจำนางได้จากเค้าโครงใบหน้าที่คุ้นเคย ท่านอวีซื่อ ฮูหยินลู่ยังจำยายเฒ่าคนนี้ได้เห็นได้ว่ายังคิดถึงสัมพันธ์เก่าก่อนอวีซื่อยิ้มออกมา รอยยิ้มนั้นแข็งทื่อราวกับก้อนหินก็ไม่ปาน มู่ซือวิไม่ทราบว่าอีกฝ่ายมาหานางด้วยเหตุใด ดังนั้นจึงยืนรอให้หญิงชราเปิดปากเอ่ยอยู่ตรงนั้น อวีซื่อรออยู่พักหนึ่งกลับไม่ได้ยินคำพูดอื่นจากมู่ซือวิพลันรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา ลูกสาวของนางแต่งให้เซี่ยคุณทำงานให้ลู่อี้ตั้งหลายอย่างพวกเขาก็นับได้ว่าเป็นคนกันเองบัดนี้นางมาหากลับไม่แม้แต่จะเชิญนางดื่มชาสักจอกตระหนี่เสียจริง ข้ายังมีเรื่องต้องทำหากท่านนาอี้ไม่มีเรื่องอื่นเช่นนั้นข้าต้องขอตัวก่อนแล้ว ช้าก่อน อวีซื่อรั้งมู่ซือวิไว้ฮูหยินลูกพวกเราเป็นคนกันเองเช่นนั้นข้าจะไม่อ้อมค้อมท่านก็เห็นว่าหางเอ๋อของพวกเรามีพรสวรรค์ถึงเพียงนี้เทียบกับเซี่ยคุณแล้วไม่รู้ว่าดีกว่ามากเพียงใดตำแหน่งขุนนางของใต้เท้าลู่ยิ่งใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆหากมีคนที่เชื่อถือได้คอยช่วยเหลือนั่นจะไม่ทำให้ทุกอย่างราบรื่นมากกว่าเดิมหรือ ท่านอวีซื่อถึงแม้ข้าจะไม่เข้าใจเรื่องในราชสำนักแต่ข้าคิดว่าบัณฑิตที่มือไม่มีแม้แต่แรงมัดไก่นั้นมีมากมายเกลื่อนท้องถนน สหายที่มีทักษะยอดเยี่ยมกลับหาได้ยากยิ่งยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่าผู้ใดยอดเยี่ยมกว่ากันระหว่างทั้งสองคนผู้หนึ่งเป็นลูกชายท่าน ผู้หนึ่งเป็นลูกเขยท่าน ท่านออกหน้าเพื่อลูกชายตนเองไม่มีอันใดผิด แต่มาตำหนิลูกเขยท่านกับข้าเช่นนี้นี่ไม่ไร้ความเมตตาไปหน่อยหรือ เมตตาหรือ คนที่ไม่เมตตาที่แท้จริงเป็นเซี่ยคุณหากเขายังมีแม่ยายและพี่ชายภรรยาอยู่ในสายตา เขาคงไม่เพียงมองดูพี่ชายภรรยาอยู่ในเมืองหลวงอย่างไร้ชื่อเสียงเรียงนามหรอก ใต้เท้าลู่มีความสามารถถึงเพียงนั้น เพียงแค่มอบตำแหน่งขุนนางสักตำแหน่งให้หางคงไม่ยากกระมัง มู่ซืออวี ดูนางพูดเข้า ผู้ไม่รู้คงคิดว่าลู่อี้ขึ้นครองบัลลังก์และกลายเป็นกษัตริย์ไปแล้วกระมัง วาจาเช่นนี้ข้าแนะนำว่าอย่าได้เอ่ยออกมาอีก ช่างน่าละอายนัก มู่ซือวิกล่าว ใต้เท้าลูกของพวกเราเป็นเพียงขุนนางเล็กๆ ไม่ควรค่าแก่การยกย่องของท่านคุณชาย อันมีพรสวรรค์จริงตราบใดที่คนมีพรสวรรค์เช่นเขาตั้งใจเข้าสอบขุนนางให้ดี ภายหน้าจะต้องได้ลาภยศชื่อเสียงอย่างแน่นอน อีกเรื่องที่ข้าจำเป็นต้องกล่าวคือหากคุณชายอันสอบผ่านแล้วรบกวนท่านอย่าได้ออกมาอีก ทุกสิ่งที่เขาได้มาอย่างยากลำบาก จะได้ไม่ต้องพังทลายลงเพราะคำพูดผิดๆของท่าน เจ้าหมายความว่าอย่างไร อวิซื่อหยุดปั้นหน้าเสแสร้งสีหน้าของนางพลันบึ้งตึงอีกครั้ง มู่ซือวิเอ่ยถามจือซู รถม้ามาถึงหรือยัง จือซูเห็นรถม้าเคลื่อนมาถึงแล้วจึงเอ่ยขึ้นฮูหยินรถม้ามาแล้วเจ้าข้าบ่าวจะพาท่านขึ้นรถม้า หากเจ้าไม่พูดมาให้ชัดเจน ข้าก็ไม่ให้เจ้าไป อวิซื่อเข้ามาขวาง แต่ไหนแต่ไรมามือเท้าของนางก็หนักอยู่แล้วการผลักครั้งนี้นางจงใจใช้แรงอย่างเต็มที่ จือซูคอยตั้งท่าป้องกันอยู่เสมอ เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้จึงเข้าไปพยุงมู่ซือวิแล้วถีบอวีซื่อออกไปทันที อวีซื่อชนเข้ากับร้านแผงลอยด้านข้างทั้งยังกระอักเลือดออกมา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ